เรียกชื่อนายญี่ปุ่นอย่างไรนะคะ ให้ไม่เสียมารยาทนะคะ ใครมีนายเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ ภาษาญี่ปุ่นง่ายๆนะคะสำหรับวัยทำงานอย่างเราๆที่แบบแต่ละวันมันเหนื่อยล้าเหลือเกินนะคะ วันนี้นะคะแต่จะมาแชร์ สาม วิธีการเรียกชื่อนายญี่ปุ่นแบบเก๋ๆนะคะ แล้วก็ safe มากๆนะคะก็คือเรียกแล้วรับรองว่าไม่เสียมารยาทแน่นอนนะคะ เราไปเริ่มจากวิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือการเรียกนายญี่ปุ่นด้วยการใส่คำว่าซังเข้าไปที่ชื่อเขานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะนายของเราเขาชื่อยามาโมโตะละกันเนาะเราก็เรียกเขาว่ายามาโมโตะแล้วก็ใส่คำว่าซังนะคะ ก็จะเป็นยามาโมโตะซังยามาโมโตะซังแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะเพื่อนๆคะก่อนที่จะเรียกเขาหรือว่าหยิบยกชื่อของเขามาเรียกนะคะ ตรวจสอบให้ดีซะก่อนนะคะ ว่าชื่อที่เรากำลังจะนำมาเรียกเนี่ยเป็นชื่อตัวหรือว่าชื่อนามสกุลของเขานะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาอีกแล้วค่ะสำหรับชาวญี่ปุ่นนะคะ โดยปกติแล้วเราจะไม่เรียกที่ชื่อตัวนะคะ เราจะเรียกที่ชื่อนามสกุลนะคะ ก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆฝั่งฝรั่งเนาะก็คือไม่เรียกชื่อตัวจะเรียกชื่อนามสกุลนะคะ ซึ่งแตกต่างไปจากบ้านเราโดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะว่าบ้านเราเราไม่เรียกชื่อนามสกุลถูกปะเราเรียกที่ชื่อตัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเรียกชื่อเขานะเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะ ว่าชื่อนั้นมันคือชื่อนามสกุลหรือว่า surname ของเขาหรือเปล่านะคะ ถ้าเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากก็เอาเสียงซังเข้าไปห้อยท้ายชื่อของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าเกิดเราทำได้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่กิ๊บเก๋แล้วก็ดูดีขึ้นมาทีเดียวนะคะ ก็คือการเรียกชื่อชาวญี่ปุ่นพยายามตัดให้มันเป็นเสียงสั้นทั้งหมดนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะคะ อาจจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะเป็นเสียงสั้นนะคะ อาจจะมีบางชื่อบางคำบ้างที่เป็นเสียงยาวนะคะ คราวนี้พอเป็นเสียงสั้นปุ๊บ ภาษาไทยบางทีเราจะคุ้นกับการลากเสียงเนาะ ยกตัวอย่างเช่น คุณยามาโมโตะนะคะ เราก็จะออกเสียงว่าคุณยามาโมโตะ ยามาโมโตะ ยามาโมโตะแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วถ้าในภาษาของเขานะคะ มันจะเป็นเสียงสั้นทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นยามาโมโตะ ยามาโมโตะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเสียงสั้น ตึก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 แบบนี้หมดเลยนะคะ แค่เราจับทริคตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วลองไปเปลี่ยนเสียงในการที่จะเรียกเขานะคะ มันก็จะทำให้เวลาเจ้าตัวเขาได้ยินเนาะ เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย เรียกชื่อฉันถูกว่ะอะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าถ้าเกิดเราเรียกเขาว่ายามาโมโตะ เขาจะซีเรียสไหม โอเคเขาอาจจะไม่ซีเรียสนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆลองมองในมุมกลับกันค่ะ สมมติถ้ามีใครมาเรียกชื่อเราแบบสำเนียงแปลกๆ กับแบบสำเนียงที่มันเฮ้ยเป๊ะอะไรประมาณนี้ เราจะรู้สึกยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ชื่อต่ายเนาะ ถ้าเกิดว่ามีชาวต่างชาติมาเรียกต่ายว่าตายตายแบบนี้แต่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยออกเสียงชื่อฉันได้ด้วยอ่ะโหเก๋ว่าเก่งว่าอะไรแบบนี้ถูกไหมคะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเกิดเขามาเรียกต่ายว่าตายตาย หืมมองบนนิดนึงนะ ถามว่าเข้าใจไหมนะคะ ว่าเขากำลังเรียกเราอยู่เข้าใจนะคะ เพียงแต่ว่า หืมเรียกฉันให้มันถูกกว่านี้ได้ไหมเนาะอะไรแบบนี้นะคะ ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ถ้าเราจะเรียกชาวญี่ปุ่นท่านนั้นว่ายามาโมโตะถามว่าเขารู้ไหมว่าเรียกเขาอยู่เขารู้นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะดีกว่าไหมนะคะ ถ้าเราค่อยๆ ปรับเสียงปรับสำเนียงของเราให้กลายเป็นยามาโมโตะยามาโมโตะแล้วก็ใส่ซังเข้าไปเนาะมันจะทำให้เจ้าตัวรู้สึกว่าเฮ้ยเรียกชื่อฉันแบบเจ๋งมากเลยอ่ะเก่งมากเลยอ่ะแบบนี้นะก็จะเป็นการสร้างความประทับใจได้ด้วยนั่นเองนะคะคราวนี้ไปต่อที่วิธีที่สองนะในการเรียกชื่อนายญี่ปุ่นกันค่ะสำหรับวิธีที่สองจะเป็นวิธีที่ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็คือเราจะเปลี่ยนเสียงซังนะคะให้เป็นเสียงสมะสมะนะคะเอาใหม่นะคะเปลี่ยนเสียงซังธรรมดานะให้กลายเป็นเสียงสมะสมะนะคะก็เช่นเดิมค่ะถ้าเป็นคุณยามาโมโตะเมื่อสักครู่นะคะแทนที่เราจะเรียกเขาว่ายามาโมโตะซังยามาโมโตะซังเราก็เรียกว่ายามาโมโตะสมะยามาโมโตะสมะแบบนี้นะคะซึ่งถามว่าคำว่าสมะนะคะต่างกับซังยังไงนะคะก็คือเป็นรูปยกย่องของคำว่าซังนั่นเองนะยกย่องในยกย่องว่างั้นเถอะนะคะถ้าเป็นภาษาไทยมันก็อาจจะคล้ายๆกับเรียกว่าท่านคุณท่านอะไรประมาณนี้นะคะคราวนี้นะคะในบริษัทถามว่าเราเรียกได้ไหมได้นะคะอย่างเช่นบางคนที่เราอาจจะแบบไม่คุ้นเคยเท่าไหร่หรือว่าโดยตำแหน่งแล้วเขาใหญ่โตกว่าเราค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะเราก็สามารถเรียกเขาโดยใช้คำว่าสมะได้นะคะกับอีกอย่างที่แนะนำเลยนะคะก็คือใครที่ดีลกับลูกค้านะคะเราก็สามารถเรียกคุณลูกค้าของเรานะคะแทนที่จะเรียกซังแล้วก็เรียกเขาด้วยเสียงสมะแทนแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเรายกย่องเขาไงถูกปะเราก็สามารถยกย่องแบบหลายชั้นยศได้แบบนี้นะคะก็เป็นอะไรที่กิ๊บเก๋มากๆในภาษาญี่ปุ่นนะคะลองนำไปใช้ดูนะคะสุดท้ายวิธีที่สามนะคะเป็นการเรียกชื่อนายญี่ปุ่นแบบ advance ที่สุดในสามโลกนะคะก็คือการเรียกชื่อเขาโดยการมีห้อยท้ายในส่วนของชื่อตำแหน่งของเขาด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณยามาโมโตะเมื่อสักครู่ละกันเนาะเมื่อกี้เราเรียกเขาแค่ซังหรือว่าสมะนะคะไม่พอค่ะไม่พอนะคะถ้าเกิดเรารู้ว่าเฮ้ยเขาเป็น เอ็ม ดี นี่ว่านะคะก็ยามาโมโตะแล้วก็บวกด้วย เอ็ม ดี นะคะบวกตำแหน่งเขาเข้าไปนะคะแล้วถ้าอยากจะให้ advance ที่สุดในสามโลกนะใส่เสียงซังหรือเสียงสมะเข้าไปอีกนะคะก็จะทำให้เราสามารถเรียกนายญี่ปุ่นคนนั้นได้แบบโอ้โหสามชั้นยศนะคะก็จะกลายเป็นยามาโมโตะ เอ็ม ดี ซังยามาโมโตะ เอ็ม ดี ซังหรือยามาโมโตะ เอ็ม ดี ซามะยามาโมโตะ เอ็ม ดี ซามะแบบนี้นะคะก็จะเป็นการเรียกที่แบบว่าซ้อนกันแล้วซ้อนกันอีกนะคะคือยกย่องแล้วยกย่องอีกนั่นเองนะคะแถมมีตำแหน่งมายกย่องให้เขาด้วยนะคะจบแล้วนะคะวิธีการเรียกชาวญี่ปุ่นทั้งสามวิธีนะคะสามวิธีในวันนี้ที่ได้แชร์ไปเป็นสามวิธีที่ safe มากๆนะคะสามารถท่องจำแล้วก็นำไปใช้เลียนแบบได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟของต่ายนะคะแต่เน้นอยู่สามอย่างนะคะก็คือหนึ่งฟังคลิปของต่ายนะคะสองพูดตามนะคะแล้วก็สามข้อสามนี่โคตระสำคัญมากๆเลยนะคะก็คืออย่าลืมหาโอกาสในการนำไปใช้มันนะคะ แล้วเราก็จะเก่งภาษาเองค่ะ ใครที่ชอบวิธีการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นในลักษณะแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาตานี。